ก็ไปขายแล้วเขาก็งอกขึ้นมาอีกก็งอกขึ้นมาใหม่มเนี่ยก็เป็นเป็นเหมือนกับเอ่อไม่ปลูกแค่ครั้งเดียวปลูกแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จะแตกออกมาใหม่เรื่อยๆอให้เราได้เก็บผลผลิตไปค,ค่ะทีนี้พอเป็นกุยช่ายกุยช่ายเขียวแล้วเนี่ยมันธรรมดาไปค,ค่ะแล้วราคามันก็เป็นราคากลางๆอ่า แต่ทีนี้เนี่ยเรามีตัวที่เป็นไฮไลท์ก็คือว่าเราทําจากกุ้ยช่ายเขียวเนี่ยให้เป็นขาวจะสังเกตว่ากุ้ยช่ายขาวในท้องตลาดเนี่ยราคาแพงมากอ,อ,อย่างเราไปกินร้านข้าวต้มใช่ไหมคะกุ้ยช่ายผัดเต้าหู้กุ้ยช่ายผัดหมูเนี่ยราคาจานหนึ่งเนี่ยหลาย10บ,บาทเลย 60- 70บาทนะคะแต่จริงๆมันทําง่ายมากเพียงแค่ว่าขั้นตอนก็คือเราตัดเขียวออกนะคะแล้วเราก็เอากระถางที่เห็นเนี่ยไปครอบมันอันนี้ใช่คือกระถางกระถางเนี่ยมันเป็นกระถางต้นไม้แต่เดิม แต่ว่าเรารีไซเคิลมันพอเราไม่ได้ใช้ในการปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยเราก็เอามาครอบกุยช่ายค่ะคือไ,ไม่ต้องไปซื้อใหม่ใต้กระถางน,นี่คือมีกุยช่ายครับใช่ค่ะเปิดดูได้ไหมครับได้ค่ะระวังนะคะโ <laughs> อ้อ <c oughs> อน,นี่ครับก็เป็นกระถาง <c oughs> ธรรมดาที่ออมาครอบไว้ใช่ค่ะคือเนื่องจากว่าที่เนี่ยเราสอนให้ให้ทําแล้วก็ให้ปลูก เ,เกษตรอินทรีย์แบบง่ายแล้วก็ทําได้จริงคืออะไรที่ซับซ้อนแล้วต้องไปซื้อใหม่เราจะไม่สนับสนุนแต่อะไรที่มีอยู่เดิมเนี่ยเราใช้ของที่เรามีอยู่เนี่ยมาทําประโยชน์ให้มากขึ้นอย่างไองกระถางต้นไม้เนี่ยแต่เดิมอย่างที่บอกมันเป็นกระถางต้นไม้แต่พอไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเราก็แปลงมันมาเป็นอย่างอื่นเป็นกระถางครอบกุยช่ายไปนี่ง่ายมากเลยนะครับก็คือตัดขายาาไปแล้วเราก็กระถางมาครอบใช่ค่ะถ้าไม่มีกระถางมีอย่างอื่นใช้ได้ไหมพี่ต้องเป็นต้องเป็น กระบอกที่เป็นดินเผาถ้าเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นสังกะสีเนี่ยมันจะเน่าครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ต้องสังเกตแล้วก็เรียนรู้เอาที่นี่เราใช้กระถางดินเผานะครับในการครอบใช่อันนี้ก็ประมาณนี่ครอบมาได้สักประมาณ7วันแล้วค่ะสูงขนาดนี้ระยะการตัดก็คือประมาณ10วันราคาต่างกันตัวนี้โลนึงถ้าเราส่งตลาดประมาณ30-40บบาทแต่ถ้าเกิดเป็นขาวปุ๊บเนี่ยเกือบร้อยบาทโอ้ราคาต่างกันเยอะเลยนะครับค่ะใช่ค่ะ แล้วถ้าเราทําขาวตั้งแต่แรกเลยทําได้ไหมพี่จะไม่ไม่ค่อยแนะนําเพราะจริงๆขาวเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้สังเคราะห์แสงมันไม่มีคอโรฟิลมันก็เลยกลายเป็นขาวค่ะแต่คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจอาจจะด้อยกว่าเขียวก็ด้วยด้วยก็กกได้ค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันกินอร่อยกว่าค,ค่ะพอไปปรุงอาหารแล้วเนี่ยกลิ่นของความเหม็นเขียวมันจะน้อยลง<อ>ค่ะก็ผัดเต้าหู้ได้นะผัดเต้าหู้ได้ไดใช่ ทีนี้หลังจากดูผู้ชายขาวเรียบร้อยแล้วยังเหลืออีกหน่อย่างก็คือผักสลัดค่ะไปดูแปลงผักสลัดนะครับค่ะ ก็หลังจากที่เราไปดูวิธีการปลูกต้นกุ้ยช่ายขาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผลิตผลผลิตจากไร่ที่นี่อีกตัวหนึ่งที่สําคัญและขาดไม่ได้เลยก็คือผักสลัดที่เราได้ไปเรียนรู้กระบวนการปลูกในโรงเรือนอนุบาลมาเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่เมย์ที่อยู่ยืนอยู่ท่ามกลางแปลงผักสลัดนานาชนิดครับผมค่ะแต่ตรงนี้นี่คือผักอะไรบ้างครับพี่เมย์ตรงนี้เราจะปลูก ผักสลัดนานาชนิดเลยนะคะมากกว่า15สายพันธุ์ที่เป็นผักสลัดโดย 15, <000. S 2> เฉพาะใช่ค่ะหลังจากที่เราไปเรียนรู้ตรงนั้นแล้วเนี่ยเป็นต้นอ่อนๆใช่ไหมคะครประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็มาลงดินตรงนี้เลยเราก็ตีแปลงแล้วก็บำรุงดินใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็เอาผักสลัดต่างๆที่เราเตรียมไว้ตรงนั้นนะคะมาจิ้มลงค่ะเราก็เลี้ยงอนุบาลไปมีการให้น้ําเป็นปกติทุกวันนะคะเช้าหรือเย็นแล้วแต่วันละหนึ่งครั้งค,ค่ะเสร็จแล้วก็จะมีการบํารุงโดยที่เราก็จะเปิด ปุ๋ยน้ํหมักที่อยู่ตรงโรงเรือนนะคะเปิดกระจายมาเลี้ยงอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าแต่ละต้นเนี่ยจะไอ้เขียวก็จะเขียวมากแล้วใบก็จะดูเหมือนกรอบน่ากินใช่ไหมคะอย่างตรงนี้เนี่ยผักสลัดที่พี่เมย์บอก15ชนิดเนี่ยเอาจริงๆแล้วผมรู้จักแค่ไม่กี่ชนิดเองไม่กี่ชนิดใช่ไหคะที่อยู่ในท้องตลาดถ้าอย่างตรงนี้เรียกเรียกอะไรนะครับอันนี้คือเรดโอก่ะเรดโอกเรดโอกเนี่ยคุอความสดของมันลองดูได้เลยสามารถเด็ดแล้วทานได้เลยทานได้เลยผมขออนุญาตเด็ดทานเดชิมนะครับเพราะว่าปลอดสาร เราสามารถเก็บสดๆได้เลยไม่เหม็นเขียวด้วยครับค่ะมันก็จะเป็นรสชาติเฉพาะตัวมันที่เป็นผักสลัดแต่ละชนิดอะค่ะตรงนั้นก็จะเป็นผักกาดหอมนะคะตรงนู้นจะเป็นเขาจะเรียกว่าเลดลาผิดด้านหลังจะเป็นผักกาดแดงผักกาดหอมแดงค่ะฝั่งทางนู้นจะเป็นบัตเตอร์เฮดกรีนโบนะคะที่เห็นตรงนั้นก็ข้างบนนั้นจะเป็นดาวปลาแดง ก็จะเป็นประเภทผักสลัดเช่นกันครับผมทางด้านนู้นนะครับค่ะค่ะตรงนู้นดาวปลาแดงนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นใช่ไหมคะเมล็ดพันธุ์นี้ก็ได้มาจากกลุ่มเครือข่ายที่ทำใช่ค่ะเราเราไปเดินงานเกษตรอินทรีย์แล้วไปเจอเครือข่ายท่านหนึ่งเขาปลูกดาวปลาแดงอยู่ที่ทางภาคเหนือแล้วเขาเก็บเมล็ดมาขายครับเราก็เหมือนประมาณว่าสนใจเนี่ยแหละค่ะคือก็เพิ่งได้ยินคาว่าดาวปลาแดงก็คือครั้งนั้นก็แปลกใจก็เลยลอง เอามาปลูกแล้วก็ตอนนี้กําลังจะเริ่มเก็บเมล็ดแล้วอ๋ออันนี้ก็คือลูกค้าที่มาพักที่รีสอร์ทเนี่ยสามารถเห็นกระบวนการปลูกทั้งหมดเลยใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มในการเพาะเมล็ดนะคะพอเห็นต้นอ่อนออกมาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเอามาลงดินแล้วก็เริ่มเลี้ยงขึ้นมาจนสามารถเก็บได้ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอเก็บแล้วเนี่ยเ,เราก็ส่วนหนึ่งเราก็จะนําไปประกอบอาหารให้ลูกค้าทานหรือไม่ลูกค้าบางท่านเห็นแล้วอยากนํากลับไปกินที่บ้านเราก็ตัดสด,สด เป็นเหมือนกับของฝากกับบ้านไปได้ด้วยก็คือมาที่นี่เนี่ยจะสั่งที่โรงครัวก็ได้ว่าอยากทานอะไรแม่ครัวก็จะเดินทางมาที่แปลงนี้แล้วเก็บให้เลยก็ขี่มอไซค์มาแล้วก็มาตัดสดๆแล้วก็ไปประกอบในครัวได้เลยค่ะชี้ได้เลยว่าลูกค้าเดินมาชี้ได้เลยว่าเอาอันนี้เอาไปทําอะไรอะไรนะคะไปแกงไปจิ้มน้ําพริกไปทํายําได้หมดค่ะแล้วก็นอกจาก การที่จะทานสดที่นี่แล้วเนี่ยถ้าติดใจมาตัดได้สั่งแมครัวได้เหมือนกันได้เหมือนกันค่ะแล้วก็ในส่วนนี้นอกจากว่าจะมีแค่ผักสลัดนะคะคทางด้านหลังก็จะเป็นคะน้าก็มีผักกาดหอมก็มีผักกาดผักกาดกินใบผักกาดเขียวธรรมดาก็มีนะคะถัดออกไปจากนั้นก็จะเป็นต้นถัว่วถั่วลิสงถัวถ่ว,วหรือว่าถั่วดินนะคะปลูกถั่วลิสงด้วยครับใช่ค่ะคือจุดประสงค์ของของการปลูกถั่วลิสงเนี่ยอ,อ,อย่างแรกเลยเนี่ย คือเราได้มเมล็ดมันมาทานแล้วก็นําไปจําหน่ายค่ะอย่างที่2คือเพื่อการปรับปรุปรงดินเพราะว่าถั่วลิสงเนี่ยจะเป็นพืชที่ดึงไนโตรเจนจากในอากาศเนี่ยลงดินก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงดินอีกครั้งอีกอีกชั้นหนึ่งส่วนส่วนที่3เนี่ยช่วยในยเรื่องของเมื่อเราเก็บเมเล็ดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราถ่ายกลบลงไปมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดกลับคืนสู่ดินลงไปอีกอ,อีกรอบหนึ่งเช่นกันค่ะ,คะก็คือเราใช้ทั้งทั้งพืชในการบำรุงดินแล้วก็ใช้ทั้ง จุลินทรีย์และปุ๋ยหมักที่เรา<ช>ทำกันเองค่ะควบคู่กันไปค่ะ,คะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ได้รับชมอยู่ในตอนนี้เนี่ยเริ่มจะสนใจแล้วครับว่าถ้าอยากจะบริโภคผักอินทรีย์ผักออร์แกนิกที่ปลูกลงกับดินแบบนี้ครับปลูกลงดินดูแลด้วยหัวใจนั้นสนใจอยากทานจะต้องทําอย่างไรเดี๋ยวให้พี่เมย์ลองฝากนะครับว่ามีเบอร์โทรมี Facebook มี l ลน์อะไร ใช่ได้เลยครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาพักผ่อนรวมทั้งมาเรียนรู้วิธีการปลูกผักอินทรีย์กับเรานะคะตั้งแต่ขั้นตอนของการปรุงดินนะคะคการเพราะ,มะเมล็ดพันธุ์นะคะรวมไปถึงการทําน้ําหมักชีวภาพใช้เองในครัวเรือนนะคะทําแบบง่ายๆโดยนําวัสดุที่มีในท้องถิ่นของท่านมาทำนะคะแล้วก็เห็นผลอย่างที่เราทํากันอย่างนี้ใครที่สนใจนะคะสามารถเซิร์ชเข้าไปใน เว็บไซต์ของรีสอร์ทได้ก็คือ w o r l d w i d e s u p e t c o m หรือว่าเบอร์โทรศัพท์0866246635ค่ะสามารถที่จะ,ะยิงคำถามหรือว่าสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลานะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์มากนะครับที่ได้สละเวลาเข้ามาพูดคุยกันในรายการ